วัสดีครับมาพบกับผมในช่องพารานอส วันนี้จะมาเล่นเกมสมัยเพย์หนึ่ง ก็คือ ไอเกม Pepsiman นะ ดูเลย สมัยก่อนอะเกมนี้มันหนุกแค่ไหนเนี่ย กดข้ามไปเลยแล้วกันเนื้อเรื่อง มันไม่ใช่ก็เนื้อเรื่องดิ มันคือตอนเริ่มเกม Pepsiman ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่กดข้ามไปเลย ผมก็เล่นในมือถือนะไม่ได้เล่นในเพย์พวกเพย์หนึ่งอะไรพวกนั้น กระโดดโอเคปุ่ม X คือกระโดด สี่เหลี่ยมคือ อ๋อ เข้าใจละ สี่เหลี่ยมคือสไลด์ ซ้ายขวาซ้ายขวา ปึ๊บปึ๊บกระโดดนี่ เกมก็ไม่มีอะไรมากครับให้โหลดแบบนี้ โดดปุ๊บกระโดดเอาสไลด์ได้เอา กระโดดปุ๊บ เกมก็เหมือนประมาณแบบซอฟต์แวร์ไอซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยโอเคสไลด์ อะไรอะกูเอาไปเลย เฮ้ย ชิมันเข้าบ้านโอ๊ย โอเคสไลด์กระโดดปุ๊บ เข้าบ้าน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถแมคโคร กลายเป็นหัวถังขยะไปละ โอเคโอ้โหเก็บไม่ได้ ไอสัตว์กูจะกระโดดทำไมวะ กระโดดเอา กุมขมับเลยกระโดดปุ๊บ โอเคเวลาจะหมดแล้ว ไม่ดิ เวลาจะหมดอีก27 วิ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยหลบ เฮ้ย เชี่ยเอ้ย เอาดิวะ ไอ้รถตู้เฮ้ยกระโดดโอเคสวย สไลด์สวย เฮ้ยอีก9 วิโอเคไปถึงพอดีโอ้โห เกมแม่งหนุกจริงครับลองกันเลยลองไปลองกันเลย นี่ กดมาแป๊บซี่นี่กินซะหน่อยเรียบร้อย โอเค เกมนี้เล่นเรื่อยๆนะแต่ก็เคลียร์ mission หนึ่งก็พอ ขอบคุณที่มาดูกู แค่นี้แหละ